เอาล่ะทุกคนลองจินตนาการตามนะ ว่าวันนี้เรามีภารกิจลับสุดยอด ที่ต้องเปลี่ยนระบบภาษีทั้งประเทศ ให้มันเจ๋งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง และอาวุธของเราในวันนี้ก็คือ Negative income tax หรือภาษีเงินได้ติดลบ ฟังดูเหมือนชื่อหนังไซไฟนะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือไอเดียที่หลายประเทศเคยคิดจะใช้ หรือกำลังทดลองใช้กันอยู่ และไอ้เจ้า Negative income tax เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆก็คือ ปกติเรามีรายได้ เราก็ต้องจ่ายภาษีให้รัฐบาลใช่ไหมแต่นี่มันคือระบบที่กลับกันเลยครับ ถ้าเรามีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ รัฐบาลจะจ่ายเงินให้เราแทนไงล่ะ เหมือนจ่ายภาษีในทางลบ มันก็เลยได้ชื่อนี้มานั่นเอง ไอเดียนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ คนที่คิดเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังระดับโลกอย่างมิลตัน ฟรีดแมน เขาเสนอไอเดียนี้ขึ้นมาตั้งแต่ยุค หกสิบ แล้ว เพื่อแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำในสังคม แต่การจะเปลี่ยนระบบภาษีทั้งประเทศเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือนะ มันต้องเตรียมตัวกันอย่างดี เหมือนจะไปออกรบก็ต้องมีแผนที่ มีเสบียงครบครัน ประการแรกเลยนะ เราต้องมีข้อมูลที่แน่นปึก รัฐบาลต้องรู้ว่าประชาชนแต่ละคนมีรายได้เท่าไหร่ มีครอบครัวกี่คน มีใครอยู่ในบ้านบ้าง พูดง่ายๆ ก็คือต้องมีฐานข้อมูลที่ละเอียด และแม่นยำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่จะคำนวณถูกว่าใครควรจะได้เงินคืนเท่าไหร่ ถ้าข้อมูลผิดล่ะ ก็จากที่จะแก้ปัญหาความยากจน อาจจะกลายเป็นปัญหาใหม่ทันทีเลยนะ อาจมีคนรวยบางคนได้เงินคืนจากรัฐบาลแบบงงๆ หรือคนจนที่ควรจะได้กลับไม่ได้ แล้วที่สำคัญระบบนี้ต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ มีใครบางคนโอนเงินเข้าบัญชีเรา แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ประการที่ สอง รัฐบาลต้องสร้างระบบบริหารจัดการที่โคตรจะ efficient เพราะระบบนี้มันไม่ใช่แค่เก็บภาษีจากคนรวยและเอาไปให้คนจน แต่ต้องมีการจ่ายเงินคืนให้ประชาชนจำนวนมหาศาล แล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วย อาจจะต้องมีการจ่ายเป็นรายเดือน หรือรายปี อันนี้แล้วแต่การออกแบบเลย แต่คิดดูสิ ถ้าต้องจ่ายเงินให้คนหลายสิบล้านคนทุกเดือน ระบบมันต้องนิ่งและเสถียรขนาดไหน เหมือนระบบจ่ายเงินเดือนของบริษัทใหญ่ ๆ เลยนะ และที่สำคัญต้องไม่มีค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการที่สูงเกินไปด้วย เพราะถ้าต้องใช้เงินมหาศาลมาจ่ายเงินคืน แต่ต้องใช้เงินมหาศาลกว่าในการบริหารระบบ มันก็อาจจะไม่คุ้มค่าในที่สุด ประการที่ สาม คือการหาเงินทุนครับ ใช่แล้ว เงินที่จะเอามาจ่ายให้ประชาชนเนี่ยมันไม่ได้งอกออกมาจากต้นไม้ หรือมาจากดาวอังคารนะ รัฐบาลต้องคิดให้ดีว่าจะหาเงินมาจากไหน อาจจะต้องมีการปรับโครงสร้างภาษีอื่น ๆ ใหม่ทั้งหมด หรือต้องลดงบประมาณในส่วนอื่น ๆ ลง แล้วเอามาโปะในส่วนนี้แทน ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีการถกเถียงและเจรจากันอย่างหนักหน่วงในสภา และแน่นอนว่าอาจมีคนที่ไม่เห็นด้วยเยอะแยะไปหมดเลย เพราะมันอาจจะกระทบกับผลประโยชน์ของใครบางคนก็ได้ และประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือการสื่อสารกับประชาชนครับ ต้องมีการอธิบายให้ประชาชนเข้าใจอย่างละเอียดว่า ระบบนี้มันคืออะไร มันทำงานยังไง และมันจะส่งผลดียังไงกับประเทศ เพราะถ้าประชาชนไม่เข้าใจ ก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิด หรือต่อต้านขึ้นมาได้ง่าย ๆ และอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือต้องคำนึงถึงผลกระทบทางจิตวิทยาด้วยนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าการรับเงินจากรัฐบาล เป็นการทำให้ตัวเองดูเหมือนเป็นคนไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ซึ่งรัฐบาลก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วย สรุปแล้วการจะนำระบบ Negative income tax มาใช้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะ มันต้องมีการเตรียมตัวอย่างรอบด้าน ตั้งแต่การรวบรวมข้อมูล การสร้างระบบบริหารจัดการ การจัดหาเงินทุน ไปจนถึงการสื่อสารกับประชาชนอย่างเข้าใจ ถ้าประเทศไหนทำได้สำเร็จบอกเลยว่า นั่นคือประเทศที่เจ๋งมากๆ และอาจจะกลายเป็นประเทศต้นแบบในการแก้ปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำของโลกก็ได้นะ แต่ถึงแม้ว่าจะฟังดูเหมือนจะเป็นยูโทเปีย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็มีข้อถกเถียงและข้อกังวลอีกมากมายนะ เช่นว่ามันจะทำให้คนขี้เกียจทำงานมากขึ้นหรือเปล่า หรือมันจะทำให้คนใช้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาและทดลองใช้กันต่อไปในระยะยาว แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับระบบ Negative income tax คิดว่ามันจะ work ในประเทศไทยหรือเปล่า